ไฟบ้านพกพาขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ที่เปลี่ยนจากพลังงานแบตเตอรี่เป็นไฟฟ้า 220 เหมือนกับเราเสียบปลั๊กจากผนังไฟบ้านนั่นเอง ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ในราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาทดลองแกะกันดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่า แล้วการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องข้างหลังนะครับในการทดสอบดูว่ามันจ่ายกระแสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะวัดแรงดันเป็นรูปคลื่นสัญญาณให้ดูนะครับ แล้วมันเปลี่ยนจาก 12 โวลต์ DC เนี่ยไม่ใช่สิ 20 โวลต์ DC เนี่ยกระแสตรงแบตเตอรี่เนี่ยเป็น 220 เหมือนไฟบ้านได้ยังไงนะครับ ก็พระเอกอยู่ที่หม้อแปลงตัวนี้ครับ ถ้าเราไล่วงจรดูเนี่ยสายแดงนะครับจากแบตเตอรี่จะไหลมาผ่านฟิวส์ตัวสีเหลืองแล้วมาเข้าตรงกลางของหม้อแปลงตัวนี้ตรง center พอดีนะครับ ถ้าเราวาดเนี่ยก็จะได้เป็น 3 สายทางด้านซ้ายมือนะครับ โดยแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับสายสีแดงก็จะวิ่งเข้าตรงกลางนะครับ ส่วนริมซ้ายริมขวาเนี่ยนะครับก็จะไปต่อเข้ากับ MOSFET 2 ตัวนะครับ เข้าขา D ออกขา S ครบวงจรที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นั่นเอง โดยผมจะวาด MOSFET 2 ตัวนะครับ แล้วริมด้านบนกับริมด้านล่างเนี่ยก็ลากมาเข้าที่ขา D นั่นเอง ส่วนขา S เนี่ยครบวงจรที่ขั้วลบครับ โดยการทำงานของมันเนี่ยนะครับก็จะสลับกันเปิดปิดเปิดปิดไปมานะครับ ถ้าขดด้านบนทำงาน MOSFET ตัวบนก็ on นะครับ สลับกันไปมาระหว่างตัวบนกับตัวล่างนะครับ สังเกตตามทิศทางกระแสเส้นสีแดงนะครับ ถ้าเราวัดดูการเปิดปิดเนี่ยนะฮะ มันจะเปิดปิดด้วยความถี่เนี่ยอยู่ที่ 44,000 ครั้งใน 1 วินาทีเลย เพื่อทำให้หม้อแปลงตัวนี้นะครับเกิดการเหนี่ยวนำออกอีกข้างหนึ่งนะครับที่เป็นขดรอบเยอะกว่านะครับทำให้มีแรงดันเนี่ยสูงขึ้นมานะครับเป็นไฮโวลต์นะฮะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับแต่ว่ามันเปิดปิดด้วยความถี่สูงใช่ไหม 44,000 ครั้งใน 1 วินาที ดังนั้นถ้าเราไปวัดเนี่ย output ของมันเนี่ยนะครับก็จะได้แรงดันสูงนะครับแล้วความถี่ก็สูงเช่นกันครับ 44,000 ครั้งใน 1 วินาทีนั่นเองไม่สามารถที่จะเอาไปเสียบปลั๊กเป็นไฟบ้านได้ถูกไหมครับ เพราะว่าไฟบ้านเนี่ยความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ ดังนั้นมันก็เลยจะต้องเรียงกระแสเป็นไฟฟ้ากระแสตรงอีก 1 รอบครับ ด้วยไดโอด 4 ตัวนะครับ เป็นไดโอดความถี่สูงกับคาปาซิสเตอร์ที่ทำหน้าที่รักษาระดับแรงดันเนี่ยให้เรียบเป็นเส้นตรงนั่นเอง โดยถ้าเรานะครับวัดแรงดันที่คาปาซิสเตอร์ตัวนี้ดูนะครับก็จะพบว่าเนี่ยมันเป็นไฟตรงแล้วนะครับเรียบกริบเลยนะครับจะมีแรงดันอยู่ที่ 262 โวลต์นะครับ จากนั้นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะฮะก็จะถูกส่งมาที่ MOSFET 4 ตัวนี้เพื่อทำหน้าที่สลับขั้วบวกลบไปมานะครับเพื่อสร้างความถี่ 50 เฮิรตซ์ให้เหมือนกับไฟบ้านนั่นเองครับ ลักษณะวงจรก็จะเป็นตัว H นะครับเหมือนกับ วงจรไดมอเตอร์สลับทิศทางมอเตอร์นั่นเองนะครับ เป็นวงจร full bridge นะครับ จากในภาพนี้ตำแหน่ง LN เนี่ยก็คือรูปลั๊กของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ โดยการทำงานของมันก็จะสลับกันทำงาน เช่น ตัวบนขวาทำงานกับล่างซ้ายทำงาน สังเกตนะครับ กระแสก็จะไหลจากขั้วบวกมา เข้าทางด้านขวาของโหลดแล้วกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบ จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 0.01 วินาที แล้วหลังจากนั้น MOSFET 4 ตัวนี้ก็จะสลับกันทำงานอีกหนึ่งรอบครับ โดยตัวบนซ้ายก็จะทำงาน ตัวล่างขวาก็จะทำงานครับ สังเกตว่ากระแสก็จะไหลมาจากขั้วบวกแล้วเข้าทางด้านซ้ายมือของโหลดแล้วกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบครับ ด้วยระยะเวลา 0.1 วินาที หรือมันก็คือความถี่ 50 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แรงดันก็สูงแล้วถูกไหมครับ แล้วก็มีการโยกสลับไปมาด้วยความถี่ 50 เฮิรตซ์ ดังนั้นนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างในลักษณะเหมือนกับไฟบ้านจากปลั๊กแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองวัดสัญญาณด้วยออสซิโลสโคปดูนะครับ จะพบว่านะฮะมันมีการสลับไปมาทั้งซีกบวกและซีกลบเนี่ยด้วยความถี่ 50 เฮิรตซ์เหมือนกับไฟบ้านแล้ว สังเกตว่าแรงดัน peak ของมันเนี่ยก็คือแรงดันที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อสักครู่นี้เลย ก็คือ 262 โวลต์นั่นเองครับ ที่ถูกเอามาโยกสลับซ้ายขวา เกิดเป็นซีกบวกกับซีกลบนั่นเอง วัดเป็นค่าเฉลี่ย AC ก็จะได้ 230 โวลต์ AC ครับ เหมือนวัดจากปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือไฟบ้านเนี่ยจะเป็น Pure Sine Wave แท้ 100% นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็น Modified Sine Wave นะครับ หน้าตาก็เห็นอยู่แล้วนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆนั่นเองครับ สังเกตดูนะครับ เราไม่ได้ต่ออะไรจากรูปลั๊กเลย มันก็สูญเสียไปแล้ว 4 วัตต์ นั่นก็คือแรงดันกับกระแสที่มันจ่ายตอนนี้ คราวนี้ลองต่อกับหลอด 100 วัตต์ดู ปรากฏว่ากระแสมันก็จะชูดสูงขึ้น นำมาคูณกันดู มันก็คือ 100 วัตต์นั่นเองครับ